แม่ครัวแนน อันนี้รับประกันความอร่อยได้เลยนะครับ น้ำปลาครึ่งแล้วครึ่งขวด น้ำปลาครึ่งขวดด้วยศักยภาพการตำนะครับ การลงน้ำหนักต้องได้ ดูกล้ามก็รู้แล้วนะครับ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  นี่เป็นการลงน้ำหนักและการบี้ต้องบี้ให้แตกก่อนนะนี่คือเคล็ดลับของความอร่อยของแม่ครัวครูแนนผู้ดูหุ่นก็รู้แล้วว่าอร่อยแค่ไหน <coughs> ถ้าชิมแล้วไม่อร่อยก็ระวังชีวิตไว้ด้วยนะครับ ดูหุ่นแล้ว <laughs> ไม่น่าจะรอดเร่งๆหน่อยเร่งๆหน่อย <coughs> อร่อยห้ามแซวนะครับ ถ้าใครแซวมีสิทธิ์เสียชีวิตได้ อ้ามดูดิลิ้นแตะก็รู้แล้วว่านัว บรรจงบรรจง โอ้ย สวยขนาดนี้ ฝีมือขนาดนี้เป็นศรีบ้านศรีเรือน ก็ยังครองตัวเป็นโสดนะครับ
Okay.